คลิปสั้นไม่มีเวลานวดเนี่ย แล้วคนมันจะ อินเนอร์ ได้จริงไหม ก่อนอื่นๆคำว่านวดเนี่ยก็คือมันเป็นภาษาเหมือนกับว่าเรากำลังเล่าเรื่องเนาะ เล่าเรื่องราวให้คนรู้สึกอินเข้าไปในนั้น ให้เกิดการเคลิ้มเคลิบเคลิ้มกับเรา ประเด็นเนี้ยก็คือเราสามารถทำได้ แต่บางคนก็มองว่าคลิปสั้นน่ะ เฮ้ยมันนวดไม่ทัน มันต้องหวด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  เอาจริงๆทุกวันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าคนก็จะพูดถึง storytelling บ้าง การเล่าเรื่องอะไรให้คนอินบ้าง เราสามารถทำให้มันสั้นกระชับได้ โดยให้คนมีความอินกับเราอ่ะถามว่าทำยังไงได้บ้าง เราแค่แยกคลิปมันครับ แยกคลิปในการเล่าแต่ละเรื่อง นวดลูกค้าที่อยู่ในช่องเราไปเรื่อยๆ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  ถ้าเรานวดเขาไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะอินโดยรวมทั้งหมด พอเขาอินโดยรวมทั้งหมดเนี่ย เราสามารถที่จะกรุ๊ปเรื่องราวต่างๆ ให้มันกระชับมากขึ้นได้ ดังนั้นการนวดไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำแค่คลิปเดียว แต่การนวดคือการที่คุณเล่าไปเรื่อยๆ แต่ละเรื่องแต่ละ topic และให้คนที่เสพสื่อของเราเนี่ยมีความอินไปกับเรา เชื่อไปกับเรา รักเรา สร้าง เอฟ ซี ขึ้นมา อันนั้นน่ะคือการนวดที่ดีที่สุด คำตอบคือคุณสามารถทำคลิปสั้น โดยนวดให้เขามี อินเนอร์ ไปกับเราได้ แต่ไม่ใช่ทำแค่คลิปเดียวครับ